สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในวันที่สองมิถุนายนหกแปดจ้า ผู้ใดโศกผู้ใดมาแน่นอศูนย์สองสองศูนย์เลขวิ่งของลุงทรงกะแตกบนล่างจ้า ผู้ใดโศกหมานกะดีใจนำเด้อ เอฟ ซี จ้าผู้ใดบ่โศกบ่หมานกะสู้ต่อจ้า ลุงทรงเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานางว่าแว่แว่แว่สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังอันนี้เป็นสถิติกงวดวังหันเด้อค่ะนี่ขึ้นหน้าช่องให้นี่ ทั้งลุงทรงเพิ่นก็มักทำบุญเนาะค่ะทุกวันพระเพิ่นสิไปตักบาตรเนาะทำบุญที่วัดตลอด ตัวเลขของลุงทรงเป็นตัวเลขบอกบุญเด้อ เอฟ ซี จ๋าทักทายลุงทรงได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้า ที่ขึ้นหน้าจอนี่จ้ะ อยู่ในกระดาษที่สาวบ้านนาเขียนให้เพราะว่าลุงทรงก็บอกอยู่ว่าบอกบุญต่อนี่เด้อสาวบ้านนาผู้ใดโชคผู้ใดมันเพิ่นก็เขียน ไอ ดี ไลน์ฝากมานี่เป็น ไอ ดี ไลน์เพิ่น จ้ะก็ถือว่าเลขลุงทรงเดินดีตลอดพี่น้องค่ะเดินดี บ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งเลขเด่นอมตะเพิ่นเข้าทุกงวดก็ว่าได้นี่จ้ะเพิ่นส่งภาพให้มาอนุโมทนาสาธุบุญนำกับลุงทรง ค่ะ ลุงทรงอยู่กับสามานามาเป็นปีแล้วพี่น้องเลขเพิ่นก็ค่อนข้างโอ้สุดยอดเด้อค่ะ จอบซ้อมเบิ่งผู้ใดมักผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านค่ะก็ นำมาเสนอให้เป็นแนวทางซื่อเด้อพี่น้องค่ะ อ่ะพิจารณาจอบซ้อมค่ะเลขก็ออกไปจังสั่นเนาะพี่น้องศูนย์ สอง สอง ศูนย์บัดนั้นเลขขี้ให้ปานนั้นผู้ใดสิซื้อแต่ว่าก็เป็นอ่า ตัวเลขที่เหนือความคาดหมายเนาะค่ะออกสัญจรก็จะประมาณนี้ ค่ะ ลุงทรงก็ได้ส่งตัวเลขมาพร้อมแล้วก็ส่งวิดีโอมาฝากมาตอนแบบนี้เลยจ้ะ พระเพิ่นก็ได้รับเนาะค่ะแล้วก็ให้ศีลให้พรกรวดน้ำ ลุงทรงกับครอบครัวเพิ่นมักเฮ็ดบุญจ้ะกะสาอนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเนาะค่ะ กะตามนี้ได้เลยค่ะผู้ใดสนใจอยากโทรหาเพิ่นก็ตามเบอร์โทรที่สาวบ้านนาลงให้เด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งสถิติแล้วก็ ที่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟังนำจ้ะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเด้อ เอฟ ซี จ๋านี่ค่ะเต็มเต็ม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์เลขวิ่งกะเข้าเต็มเต็ม ค่ะกะตามนั้นแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นสามไปอยู่สามห้าสองเนาะค่ะกะเพิ่นกะส่งมาเลขออกปุ๊บเพิ่นกะส่งมาเลยจ้ะนี่ตามนี้ ลุงทรงบอกว่าลงอ่าเบอร์ ไอ ดี ไลน์ให้ด้วยนะคะเผื่อมี เอฟ ซี อยากร่วมบุญกับลุงทรงทุกวันพระลงลุงทรงไปทำบุญ นี่แหละค่ะลุงทรงเพิ่นเป็นคนบุญ เพิ่นก็เลยหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภให้ เอฟ ซี พร้อมค่ะกะตามนี้เด้อค่ะนี่เพิ่นส่งมาจากบรรณาเลยลงในคลิปแล้วล่ะถึงวิดีโอทำบุญ จ้ะ สาธุสาธุเนาะจ้ะเอาตามต่อจ้ะงวดนี้เลขออกวันจันทร์พี่น้องค่ะลุงทรงเขียนมาพร้อมว่าเลขออกวันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ สิบหกมิถุนายนเด้อจ้าเลขลุงส่ง วิ่งหกกับสามบนล่างจ้า ถ้าหกมาสี่หก หกสองแล้วก็หกเจ็ด ถ้าสามมาศูนย์สาม สองสามและก็สามเจ็ดแต่เพิ่นวงให้เน้นสามเด้อค่ะวงกลมให้แดงจึงครึ่งคือเน้นไปที่สามสำหรับเลขวิ่ง สามตัวสามสี่หก หกศูนย์สามและศูนย์สามเจ็ดไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อ เอฟ ซี จ้า เพราะสามตัวท้ายของลุงทรงก็ออกอยู่ประจำเด้อค่ะมาลอตเตอรี่สามตัวท้ายอยู่บ่อยๆครั้งจ้ะ นี่ค่ะ เป็นแนวทางนะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ร่วมทำบุญลุงทรง อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ของปูอันของทั้งลุงทรงเด้อศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้า ร่วมด้วยช่วยกันบาทสองบาทได้เบิดค่ะเนาะค่ะซอยกันไปร่วมทำบุญเนาะค่ะวัดใดที่ขาดแคลนลุงทรงก็เดินทางไป อ่าไปวัดไปว่าไปทำ สังฆทานเนาะค่ะ ลุงทรงเพิ่นเป็นคนมักเฮ็ดบุญจ้ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะจ้ะเอาเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนค่ะว่ามีเลขตัวไหนแน่กะเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ เอาพี่น้องจ้าสามารถเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆแล้วจ้า เนาะสีได้แคปหน้าจอลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนสิบหกมิถุนาหกแปดจ้ะวิ่งบนล่างหกกับสามเด้อค่ะแต่ลุงทรงเพิ่นวงกลมให้เลขสาม ถ้าหกมาสิมาสี่หก หกสอง หกเจ็ดถ้าถ้าสามมาศูนย์สาม สองสามและก็สามเจ็ดตัวกันคือหกสามเด้อพี่น้องค่ะ กันไว้คือหกสามจ้ะ สามตัวสามสี่หก หกศูนย์สามและศูนย์สามเจ็ดจ้า ไอ ดีไลน์ลุงทรงโทรตามนี้เลยค่ะเพราะอยากร่วมบุญ เอาเดี๋ยวเปรียบเทียบสถิติให้เบิ่งพร้อม เพื่อการตัดสินใจจากแคปหน้าจอเอาก็ได้ ค่ะ โทรหาลุงทงในโดยตรงเด้อจ้า ไอ ดีไลน์ก็ทักทายเพิ่นได้โดยตรงจ้า เพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานพร้อมเนาะค่ะต้องเฮ็ดสูตรหวยคำนวณแต่ว่าเลขออกปุ๊บลุงทรงส่งมาปรับเลยเด้อค่ะ แต่ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าลุงทรงบ่สะดวกโทรหาหรือให้สัมภาษณ์เพราะว่าเวลาก็บ่ตรงกันบางเทื่อเพิ่นก็บ่ว่างก็บ่เป็นหยังค่ะว่าตาได้ตัวเลขมาแบ่งปันเป็นช่องพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสาวนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนใดแต่และต้องฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อ เอฟ ซี จ๋าก่อนสินำไปลงทุนค่ะ จ้ะผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเด้อแบ่งปันกันนำจ้า ผู้ใดโศกมันก็ดีใจนำสุขุสุคนค่ะถือว่าดวงสุดๆค่ะถึกศูนย์ สอง สอง ศูนย์นี่ มีดวงคักๆก็ค่อยถึก จ้ะ เอาใส่แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าต่องวดเนาะค่ะมันเพิ่งเปิดต่องวดเนาะค่ะก็เป็นลืมจังซี่แม่จ้ะก็เขียนใส่กระดาษไว้ก่อนก็ได้ จ้ะไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก็ได้กันมักตัวใดหกเจ็ดนี่งามเด้อพี่น้องมักน้ำอยู่ค่ะ หรือว่าจะหกสามตัวกัน เลขวิ่งกอดคอกันมาอันนี้ก็บ่แน่นอนจ้ะ เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะคลิปนี้บ่เบาหลายใหญ่ไปเฮงรวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองต้องไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวะตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติ